ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไปดาวค่ะ ดาวเมื่อคืนก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ดาวอ่ะ เขาไม่มาตัวอันนี้นะคะ แต่เขามาวินนะคะ มาวินนะ มา52นะคะ แล้วก็มา452นะคะ แล้วก็มา ดาวปกมาฟัน4ได้94อยู่นะคะ แต่แล้วก็ได้10ตรงนี้เลยนะคะ ตามใบเลยนะสำหรับดาวนะคะ ตกใจหมด <laughs> เดินแช่แช่แช่มาแล้วก็งง มา วันนี้ไป พรุ่งนี้ได้อะไร เดี๋ยวก่อนนะคะ เอา0ใส่ ถ้าจะวิน4ตัวก็ได้ นะคะวิน4ตัวได้วิน5ตัวได้นะคะวิน4ตัวได้วิน5ตัวได้นะคะ กล้องเบลอยังไงไม่รู้ อ่ะกล้องเบลอ ดาว VIP นะคะ ดาว VIP ไป2ฟัน2นะคะ ดาวปก นะคะ ประมาณนี้นะ เจาะ2 4 5นะคะ วันนี้ดาว VIP มีลุ้นบ้างนะ25 28นะคะ40 43 40 43 47นะคะ แล้วก็51 54หรือ45ก็ได้นะคะ แล้วก็58นะคะ นะคะ ประมาณนี้ เอาละประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้เด่นเป็นพิเศษก็คือ 468 นั่นเองนะคะ วันพฤหัสนะ ครับผม ประมาณนี้ 468 เราจะไม่อธิบายนะคะ เพราะว่าเยอะเกินไป แต่ว่าเราชอบให้เด่นนะคะ มาเน้นกันดีกว่านะคะ เน้นอะไรดีเอ่ย นี่วิน4ตัวได้วิน5ตัวได้นะคะ นี่เน้นเป็นพิเศษเลยนะทุกคน แล้วอะไรอ่ะ24เนาะอยู่ไหน24 2412เน้น3ตัวนะ อ๋อนี่เจอแล้ว นะคะ ดาวนะคะ สามรัดวันนี้ไม่ทันนะทุกคน สามรัดอยู่เต็มแต่ในกลุ่มนะ อ่ะประมาณนี้นะคะ21 25 28 40 43 47 51 54 58นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับดาวนะคะ ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ วิน5ตัวได้วิน4ตัวได้นะคะ นี่คือจับ3ตัวให้นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ อ่ะ ขอให้โชคดีค่ะ